เปิดกิจ WB เพื่อล่าเมสันเมาท์ EP สาม ในที่สุดก็ได้สักทีแต่ได้มายังไงไปดู
รอบสุดท้ายจริงๆนะ ผมไม่เอาเลยนะ เมสันเมาท์อาจจะชอบคนใต้ งั้นผมก็จะพูดใต้นะครับ มาครับ วันนี้ก็จะมาเปิดกิจไหม <laughs> กูคนมอนปะเนี่ย กิจกรรมไหม มา ใบเนี่ย ใบคีกาคีม้าเอาเอาออกไปก่อนเลยมาสามถึงแปดครับสามถึงแปดครับ เอา ออกมาเลย โอ้ย ออกมาเลย จริงครับ ออกมาเลย มันต้องมาแล้ว แมนยูใครก็ได้ เซสโก้ก็ได้มา เบนจามิน อ่ะ กูขอเบนจามิน ดูดิ มันเอา อ่ะ ให้ตัวไหนมา โอ้โห วิดีโออีกแล้วนั่นน่ะ มาแล้วสเปนเซนเตอร์แบ็ก ใครปูโยป่ะ โอ้โห เยโร่เช็ดเค เอ็มเดียว ใจผมไม่สู้แล้วเว้ย มันไม่สู้ดีแล้วเว้ย เอาดิวะ WB Wonder Boy เมสันเมาท์ Bad Boy Bad Boy เอ้ยลืมเปิดเพลง Bad Boy ชิบหายแล้วไม่ทันละ Bad Boy What you gonna do โอ้ยฝรั่งเศสเอทีอองรี อ้าเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ นักสืบรูแปงอะไรอ่ะ เฮ้ย มึงมาได้ไงนี่ เฮ้ย มึงเข้าผิดประตูปะเนี่ย อะไรอองรีไม่ใช่เหรอตรงเนี้ยเขาจองสัมปทานแล้วมึงใครเนี่ย โอ้โห อะไรมึงนี่ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยเอ้าเชี่ยกูดีใจมากกว่าการเปิดการ์ดเมื่อกี้อีกเมสันเมาส์มันมาอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้โห กูว่าแล้วทำไมเปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมาแล้วนี่ไง มันบอกว่าโอ้ผมมาแล้วว่า ผมจะไปซ้ำทำไมอ่ะเราไม่จำเป็นต้องเปิดการ์ดนะครับ บางทีเราแค่กดซื้อ โอ้ย